ชุดเครื่องทิวลิป ดัชมิลโฟร์อินวันไมโครแอคทีฟ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ
หากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยายจะเสกเธอให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ฉันเป็นแม่มด
เป็นแม่มดมดดำหรือมดแดงอะ
นี่ก็เป็นแม่มดทุกมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงมดเอ็กรวมแม้กระทั่งมดลูกก็เป็น คุมทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉันมีความสามารถพิเศษ
ทำไมไม่ขี่ไม่กวาดมา
อ๋อแม่มดทุกตนต้องขี่ไม้ฝาดงั้นสิ
ใช่
ฉันก็อยากจะขี่เหมือนกันแหละแต่ทีนี้ว่าฉันเป็นโรคกลัวความสูง ฉันนี่เป็นแม่มดที่ทรงอิทธิฤทธิ์ที่สุดสามารถเสกอะไรก็ได้
เสกได้จริงป่ะ
เสกได้ทุกอย่างฉันสามารถเสกหมาให้เป็นสุนัขมาแล้ว ยังไม่เท่านั้นนะ
อะไรอีก
สามารถเสกกระบือให้เป็นควายได้ด้วย
เสกอะไรได้อีก
สามารถเสกสองสองให้เป็นสี่ก็ได้
โอ้โห ผมก็เสกได้
แกนี่จะเป็นพ่อมดเหรอจะมาเสกอะไรได้
เป็นคนธรรมดานี่แต่เสกได้
ไอ้บ้าเป็นคนธรรมดาจะเสกได้ไงแกเสกอะไรวะ
ผมสามารถเสกจังหวัดโคราชให้เป็นนครราชสีมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อ
ยังมีอีกนะ
มีเหรอ
สามารถเสกแปดริ้วให้เป็นฉะเชิงเทราได้ด้วย
ฮะ มีอิทธิฤทธิ์ล้ำเหลือ
ยังมีอีกสามารถเสกบางกอกให้เป็นกรุงเทพมหานคร
ว้ายไม่น่าเชื่อเลยทำไมเก่งอย่างนี้ถอดชุดไปใส่เลยไหม
ไม่เอาอะ
อย่านะอย่าทำมาพูดดี <laughs> ฉันสวยไหมจ้าลองบอกหน่อยสิ น้องๆจากมหาลัยจันทร์เกษม แต่รุ่นนี้ไม่ใช่นะรุ่นนี้จันชลา ฉันบอกเลยว่าฉันสวยหน้าฉันเหมือนอ้ำพัชราภา ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักคนหลงไหล มีแต่คนติดตามฉันแกก็อีกคนหนึ่งส่งเสร็จแล้วก็กลับไปซิเดินตามมาทำไม พวกผู้ชายก็อย่างนี้แหละเห็นผู้หญิงสวยไม่ได้เดินตามจะข่มขืนฉันสิท่า ไปกลับไปได้แล้ว
ไม่ไม่ได้ตามมาข่มขืน
แล้วตามมาทำไม
ตามมาเอาค่ารถ
แล้วก็ไม่บอก เท่าไหร่
ยี่สิบ
จากปากซอยมาเนี่ยนะ
ใช่
อ่ะเอาไป
เดี๋ยวก่อนนี่มันสิบบาทเองอะ
ก็สิบบาทไงถูกนะ
สิบบาทยังไงอะ
ก็แกนั่งมาด้วยฉันก็นั่งมาด้วยก็ออกกันคนละครึ่งสิวะ ทำไม ฮะ จะนั่งฟรีๆหรือไง อ้าวจะไปไหนอะ
กลับบ้านเนี่ย
กลับทำไมรถอยู่นี่ โง่ถ้าไม่มีใครเกินละโง่จริงๆ
เดี๋ยวก่อน ถามจริงๆเนี่ย
อะไร
เป็นแม่มดมานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างทำไม
ฉันก็นั่งๆอย่างนั้นน่ะนึกว่าให้หมามันขับ แล้วแกล่ะแกขับมอเตอร์ไซค์มากี่ปีแล้วเนี่ย
พอขับมาสี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วไม่เบื่อไงเลิกขับสักทีสิ
พอขับไปอย่างนั้นแหละนึกว่าขับให้หมามันนั่ง
ฉันจะบอกให้เลยว่าฉันเป็นแม่มดที่สวยที่สุดในปัตติทิน กลับมาขัดมุกให้ก่อนฉันเป็นแม่มดที่สวยที่สุดในปฏิทิน
ปัตตภี
โอ้ยขอบใจมาก ตลกเล่นคนเดียวไม่ได้ต้องมีคู่หูไม่มั่นใจว่าสวยหรือไม่สวยอย่างนี้ต้องส่องกระจกวิเศษ เขาจะตอบเราได้ว่าเราสวยหรือเปล่าแอะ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  อ่ะส่องกระจกซะหน่อย วันนี้ฉันต้องสวยที่สุด สวยกว่าใครต้องถามกระจกวิเศษสักนิดหนึ่ง จ้า นี่ฉันแก่ลงไปมากเลยหรือไง ทำไมตาฉันดูฝ้าฟางไปหมด ทำไมหน้าฉันวันนี้เหมือนเห็บหมายังไงก็ไม่รู้ ไม่มั่นใจอ่ะต้องส่องอีกทีหนึ่งดีฝ่า เอ๊ะหรือว่าเราจะส่องไกลไป อย่างนี้ต้องส่องใกล้ใกล้ ยังไม่ชัด ต้องลองอีกที ยังไม่มั่นใจ ขอชัวชัวอีกหนึ่งครั้ง ยัง ไอ้ชัวชัวชัดชัดฮ่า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  นี่เราไปถอนฟันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่มีฟันเลยมีแต่เหงือก เอาชัวชัว นี่ ไอ้มันยังไงมันยังไงมันยังไงกันวะเนี่ย มันไม่ชัวร์เลยสงสัยจะฝุ่นเกอะเลอะลังอย่างนี้ต้องปัดเช็ดกระจกซะหน่อย จะเลยไปไหนอะยังเนี่ย ตายแล้วทำไมเป็นแบบนี้สกปรกโสโครกจริงๆนี่ไม่มีใครทำความสะอาดเลยเหรอเนี่ยโถ่ยอีตาบ้า ไอ้พวกพ่อบ้านมันไปไหนหมดเนี่ยไม่เคยมาเช็ดถูกระจกเลยปล่อยให้สกปรกอย่างนี้เฮ้ยอีตาบ้า เดี๋ยววันนี้ต้องจัดการซะหน่อยแล้วไปให้สกปรกแบบนี้ต้องตีต้องตีต้องตีเอาไว้ไม่ได้
อีตาบ้า
อย่า จะเลยไปไหนแล้วแกฮะแกบ้าหรือเปล่า ตายแล้วอายลูกอายหลานบ้างไหม ฮ่าเออเดี๋ยวดื่มน้ำสักหน่อยเขาบอกว่าดื่มน้ำแก้วแรกเนี่ยเช้าๆมันจะสดชื่น ร่างกายมันจะมีออลา เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วไอ้พวกนั้นวางผิด ย้ายมาวางในที่เดียวกันเออฝั่งนี้ นี่เออ ต้องดื่มน้ำท่านหน่อยเขาบอกดื่มน้ำเนี่ยนะเช้าเช้ามันจะมีออ
เอาล่ะ
สดชื่น
สดชื่น สดชื่น
อ่า บ้วนออก
กลืนไปแล้ว
อ่า นี่ เขาบอกว่ากินกล้วยอ่ะผิวพรรณจะดีแอะ ซื้อกล้วยดิบๆปอกก็ยาก นี่ อ่าอย่างนี้ต้องกินสักคำ อย่าง อย่างนี้ต้องกินสักคำ เฮ้ย เป็นได้ยังไงฮะเป็นอย่างนี้เฮ้ย ตกใจหมดเลย อ่าไม่เอาเอาออกดีกว่าเอานี่ทิ้งไป อ่า อ่า กินนี่ดีกว่าวิตามินซีล้วนๆอ่า
เฮ้ย ติงต้องกว่าเนี่ย
อะไร
กินเปลือกกล้วยจะบ้าหรือเปล่า
อ้าวนี่กระวิเศษแกมาล้อเลียนอะไรฉันเนี่ยฮะล้อเลียนอะไร อะไรนักหนา เดี๋ยวฉันถามมาแล้วแกก็ตอบแล้วกัน กระจกวิเศษ จงบอกข้ามาเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี อย่านะฉันกลัว อย่าทำเด็กบอกฉันว่าเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี
ก็สโนไวท์นะสิในปัตตภีเธองามเลิศแต่ผู้เดียว
เป็นไปได้ยังไงแกพูดมั่วหรือเปล่าฮะแกพูดมั่วหรือเปล่าเนี่ยพูดมั่วหรือเปล่ากระจกบ้า
พูดความจริง
มันต้องเป็นฉันที่ที่สวยที่สุดในปัตตภี
ปัตตภีนี้ไม่มีใครเกินสโนไวท์
สโนไวท์เหรอ นางสโนไวท์ใช่ไหมที่มันสวยที่สุด เพราะฉะนั้นแกกับฉันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ อย่างนี้ต้องเรียกหมาป่าออกมาให้ไปจัดการกับมัน หมาป่าหมาป่าออกมาหาแม่สิลูกหมาป่า เอากระดูกไป เจ้าหมาป่า
เรียกข้ามามีธุระอะไร
ทำไมเสียงเล็กเหลือเกินนี่หมาพันธุ์อะไรเนี่ย
พันกว่าบาท
โอ้ยเอาห้าหกพันดิ
ถ้าห้าหกพันมันจะเห่าได้กว่านี้โอ้
นี่ล็อตไวเลอร์ เออหมาไทยนี่เห่ายังไง
ถ้าหมาไทยเห่าธรรมดาห้องห้อง
แล้วถ้าหมาฝรั่ง
หมาฝรั่งจะมี accent ห้อง ห้อง
ต้องใส่เอสเข้าไปด้วย
ต้องมีตัว เอส ห้อง ห้อง
แล้วถ้าหมาอินเดีย
หมาอินเดียอย่างอีนี่โฮง อีนี่โฮง
แล้วถ้าเป็นหมาจีน
หมาจีนอย่างยำกุยยำกียำกุยยำกุ๊ก
ไอ้เนี่ยหมาตลกเนี่ยหมาตลกเอันนี้ อะไรอะไร จ้องอะไรนี่เงาฉัน
เล่นเงาเหรอ
นี่มาเนี่ยฉันมีงานให้แกทำไอ้หมาป่า
มีอะไรด้วยท่านแม่มด
ฉันจะให้แกไปจัดการกับนางสโนไวท์ โดยฉันจะให้แกเนี่ยเอาแอปแอร์เนี่ย
แอปเปิ้ล
แอปเปิลอาบยาพิษอันนี้เอาไปให้กับนางสโนไวท์มันกินมันกัดไปปุ๊บมันก็จะได้ตาย
เดี๋ยวก่อนข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่าแอปเปิลเนี่ยมันอาบยาพิษจริงหรือเปล่าฮะแม่มด
ก็จริงก็สิ
ไม่เชื่อหรอกไหนท่านลองชิมดูสิ
ได้เลยจะพิสูจน์ให้นะ จะบ้าอะไรหมาป่านี่มันอาบยาพิษมาแล้วฉันกัดฉันก็ตายอะสิแต่ไม่เป็นไรเพื่อลองพิสูจน์ดูเดี๋ยวฉันจะให้กระจกวิเศษนั้นเป็นคนพิสูจน์ให้ เอาไป กัดมาคำหนึ่งคำเดียวพองับเลยงับเลย
เดี๋ยวแม่มด
งับ อะไร
ไม่มี
ไม่มียาพิษ
ไม่มีฟันนะ
เอามานี่
จะมี
เอาละ เอาแอปเปิลลูกนี้แหละมันมียาพิษอยู่
ชอบ
เอาไปให้นางสโนไวท์กินมันกัดไปคำแรกมันก็จะตาย
มันจะตายไม่ได้ตายเพราะยาพิษตายเพราะน้ำลายตัวนั้นนั่นแหละ
หมาตา
อ่ะ
เอาไปอย่าให้นางสโนไวท์มันรู้นะว่าแอปเปิลใบนี้มีบอดี้สแลมอยู่
มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบอดี้สแลม
ยาพิษ เป็นเพลงเป็นเพลง
แกตายแน่นางสโนไวท์
เดี๋ยวเราจะยาพิษที่แม่มดให้เราเนี่ยไปให้นางสโนไวท์เราจะต้องเดินทางไปที่บ้านสโนไวท์ นี่มีใครอยู่ในนี้ไหมช่วยข้าด้วย
มาไหน มาที่ไหนมาเห่าอยู่ที่หน้าบ้านเรา ท่านจะกลัวอะไร
นี่สโนไวท์หรือหมาในเนี่ยฮะ
ข้านี่แหละสโนไวท์ ท่านมีอะไรจะให้ข้าช่วยเหรอ
เฮ้ยอยู่นี่ ข้าเดินทางมาไกลเหลือเกินข้าเหนื่อยข้าจะได้น้ำสักแก้วหนึ่ง
ท่านจะเอาน้ำฝนหรือน้ำแร่
ถ้าเป็นไปได้ข้าอยากได้น้ำแร่มากกว่า
ท่านจะเอาน้ำแร่ในประเทศหรือต่างประเทศ
เอาต่างประเทศดีกว่าเพราะในประเทศน่ะข้ากินบ่อยแล้ว
อ๋อท่านจะเอาสวิตเซอร์แลนด์หรือฝรั่งเศส
ขอเป็นน้ำแร่ที่สวิตเซอร์แลนด์ดีกว่าเพราะว่ามันต่างประเทศต้องอยากได้บนเทือกเขาด้วย
เทือกเขาหรือตีนเขา
ขอตรงตีนเขาก็แล้วกัน
ท่านจะเอาตีนซ้ายหรือตีนขวา
ตีนซ้ายตีนขวาถ้าไม่เอามาจะโดนตรงนี้แหละ
ท่านจะทำสโนไวท์เลย เดี๋ยวข้าเรียกเอาน้ำมาให้
ทำไมปากเป็นอะไรทำไมทำปากแบบนี้
อ่ะคนขายขนมครก
เดี๋ยวอะไรคนขายขนมครก
อ้าวคนแคะไง
เล่นมุกเล่นมุก เอาน้ำไหมข้ากินหรือข้ากระหายเหลือเกิน
คนแคะเอาน้ำมาให้ข้าหน่อย
มาแล้วจ้า มาแล้วฮะ ถ้าสงสัยแก้วรั่วเดี๋ยวข้าใหม่
โอ้
มาแล้วจ้า
เอาอย่า
เอ๊ะ ไม่ต้องเอาแก้วมานี่ไปเอาแต่ขวดมาสโนไวท์เดินไปดูดิว่าไปเอาน้ำถึงไหน
โอ้โอ้โอ้ข้าว่าข้าถือเองดีกว่า ได้มาแล้วจ้า
นี่คนแค่เหรอ
ข้าคือคนแคะทั้งเจ็ด
เฮ้ย
แต่สงสัยใช่ไหมว่าทำไมมาคนเดียวหายไปไหนหกคน
เออไปไหน
ฮะ
รถติดอยู่หน้าปากซอย
รถติดนี่ก็ขำมันด้วยเหรอ
ไหนก็ตายออกหา
พอไม่หาก็โทษเพื่อน
กินเลยจ้ะ
เราต้องกินใช่ไหม
ใช่จ้ะ เดี๋ยวก่อนข้าเช็คให้ก่อนดีกว่าว่าเป็นน้ำเย็นหรือเปล่า อ๋อน้ำเย็นจ้ะ
ขอบใจมากสโนไวท์
อ่ะ
น้ำแร่ของท่านไม่แร่ใช่ไหมเหมือนมีเกลือแร่ด้วย
จะ
อ่าขอบใจมากถ้าไม่รังเกียจดื่มด้วยกัน ดื่มเอ๊ะมันจะเย็นหรือเปล่าไม่รู้ เป็นยังไง
โอ้ เยี่ยมเลยจ้ะ
เอาละ
เค็มทีเดียว
ท่านธโนไว้ท่านให้น้ำเรากินมีน้ำใจกับเราเราก็จะมอบแอปเปิลนี้ให้กับท่าน
แอปเปิ้ล
เดี๋ยวก่อน ใครให้แอปเปิ้ล
อ้าวก็เห็นอยู่ก็ให้วันนี้
ข้าสงสัยว่าในแอปเปิ้ลจะมี
อ้าวยาพิษเหรอเนี่ยมันรู้ได้ไง
มีหนอน เออสโนไวท์เดี๋ยวข้าเอาแอปเปิ้ลไปล้างให้แล้วเดี๋ยวเอาหนอนออกมาให้
ไม่เป็นไร ข้าชอบตรงที่มีหนอนนี่แหละ
อ๋อ
งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
โอ้ อา อา
โอ้อะไรยังไม่ได้กินเลย
ท่านมันจะติดเหล็กค่ะ
จะไปยากอะไรหรอ
อ้อ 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 อ้อ
ท่านเป็นอะไรสโนไวท์
แอปเปิ้ลมียาพิษ
ฮะ แอปเปิ้ลมียาพิษ แล้วแต่
เออ ไม่ช่วยข้าหน่อยเหรอ
ฮะ แอปเปิ้ลมียาพิษ
อ๋อ
สงสัยจะเป็นแอปเปิ้ลของแม่มดแน่ๆเลย ทำไงดีล่ะ อ๋อเขาบอกไว้ว่า ถ้าสโนไวท์กินแอปเปิ้ลแล้วสลบไป ให้หาเจ้าชายมาจุมพิษ ต้องหา สลบอยู่ ต้องหาเจ้าชาย บอกแล้วไงว่าสลบอยู่ อ๋อ ข้ามีวิธีหนึ่ง ที่จะหาเจ้าชายมาจุมพิษ ข้าต้องตีมงโอย
เดี๋ยว
ฮะ
ทำอะไรน่ะ
เอ้า ก็ตีของร้องเป่าไง
ไหนตีค้อง
มง
ไหนร้อง
โอย
ไหนเป่า รวมกันเป็น
ตีของร้องเป่า
ดูมันเล่นมุกตายดีกว่า
ตายซะแล้ว ข้าต้องรีบหาเจ้าชายมาจุมพิษแม่นางให้ได้งั้นข้าขอตัวก่อนฮะ
โอ๊ยข้าสลบอยู่
งั้นข้าต้องขาตัวไปหาเจ้าชายแล้วล่ะไปก่อน
จะไปจุมพิษให้มันฟื้นขึ้นมาทำไมฉันถามหน่อยสิพวกแกมีความสุขมากแล้วกับซากไฮยีน่าเนี่ยฮะ